ในวันนี้นะคะ สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยเนี่ยเราเป็นองค์การมหาชนภายใต้ การกำกับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ เราเป็นหน่วยงานที่เราทำงานสนับสนุนสืบสานสร้างสรรค์งานหัตถกรรมไทยให้อยู่รอด ให้ทำยังไงก็ได้ให้งานหัตถกรรมไทยเป็นที่รู้จัก และขยายโอกาสเพิ่มมูลค่าของงานหัตถกรรมไทยเราได้ไปอย่างยาวนานนะคะ หลักๆเลยจริงๆ เราอยากจะมองว่าจะทำไงให้เราเป็น craft power ของประเทศได้ งานคราฟต์เป็นภูมิปัญญา เป็นอัตลักษณ์ เป็นสิ่งที่ไม่ต้องบอกว่า เป็นของชาติไหน งานหัตถกรรมไทยคือสิ่งที่เกิดจากภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษ จากมันสมอง จากสิ่งที่มีมาเป็นพันๆปีแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งของหน้าที่ขององค์กรของเราคือสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยหรือชื่อเราเรียกย่อๆว่าสสทเนี่ยนะคะ เราต้องการที่จะทำ3สิ่งขององค์กรคือสืบสานสร้างสรรค์และส่งต่อนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยเราต้องไม่ลืมรากเหง้าของความเป็นไทย สิ่งที่เรามีมาอดีตคือรากฐานของปัจจุบัน ปัจจุบันคือรากฐานของอนาคต เพราะถ้าเราไม่ทำ3สิ่งนี้แล้วทำให้อยู่คู่กับประเทศไทยได้ ความยั่งยืนในงานหัตถกรรมไทยก็จะไม่มีเกิดขึ้น ภูมิปัญญาที่เรามีอยู่ที่เราทำงานกับครูศิลป์ครูช่างทายาทหัตถศิลป์เนี่ยคือสิ่งที่ เราละเลยไม่ได้ แต่จะทำยังไงให้ภูมิปัญญาเหล่านั้นเนี่ยสะท้อนออกมาให้คนในรุ่นหลัง คนในยุคหลังสามารถที่จะเข้าใจว่าภูมิปัญญาไทยเป็นสิ่งที่ล้ำค่า และมีมูลค่าทางปัญญาที่ไม่มีใครเทียบได้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่มาในงานในวันนี้ของโครงการศักดิ์สิทธิ์ คอนเซ็ปต์ศักดิ์สิทธิ์คอนเซ็ปต์นะคะ 2024 ในวันนี้ ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับ geographical indications ในงานหัตถกรรมเราก็คือ GI คือสิ่งบ่งชี้ทางประวัติศาสตร์ สิ่งเหล่านี้ เราไม่สามารถที่จะทำได้ถ้าเราไม่เริ่มมาจาก hidden สิ่งที่มันซ่อนเร้นอยู่ในภูมิปัญญาเรา สิ่งหนึ่งที่เราทำคือเราพยายามที่จะดึงภูมิปัญญาเหล่านั้น ที่มันแอบอยู่มันหลบอยู่และมีคนมองไม่เห็น แต่สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย เราต้องการที่จะดึงสิ่งเหล่านั้นออกมาให้คนเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อมาผสมผสานกับ สิ่งใหม่ๆ คือไอเดียใหม่ๆของนักออกแบบดีไซเนอร์รุ่นใหม่ เขาสามารถที่จะมาผสมผสานทำให้สิ่งใหม่ๆ สามารถเกิดขึ้นได้และมีความ เสน่ห์ของงานหัตถกรรม จริตของงานหัตถกรรม ที่จะส่งต่อมาสู่สาธารณชนสู่เชิงพาณิชย์ในการขายได้ มันสามารถทำได้อย่างยั่งยืน นี่คือโอกาสของผู้ประกอบการไทยหรือคนที่ทำงานหัตถกรรมไทยทุกคนที่เขาจะสามารถมีมิติมุมมองใหม่ๆ ในเรื่องการทำงานหัตถกรรม ไม่ใช่แค่ทำเพื่อขาย แต่เราจะต้องเพิ่มมูลค่าและคุณค่าให้ไปด้วยกัน เพราะถ้าเกิดว่างานขายได้แต่มูลค่าแต่ไม่มีคุณค่า มันจะไม่เกิดความยั่งยืนกับงานหัตถกรรมไทย นี่คืองานหลักของเราที่เราเป็นหน่วยงานหนึ่งของกระทรวงพาณิชย์นะคะ กระทรวงพาณิชย์ต้องการที่จะทำไงก็ได้ให้ผู้ประกอบการไทยเรา มีอาชีพและเลี้ยงตัวเองได้อย่างยั่งยืน คนตัวเล็กเขาก็อยู่อย่างยั่งยืนได้จะทำไงให้คนตัวเล็กเขามีมุมมองใหม่ๆ ในการทำงานหัตถกรรมไทย เราจึงเกิดโครงการนี้ ซึ่งเราได้ทำร่วมกับ ดีไซเนอร์ 10 ท่านและนักแล้วก็ นักครูศิลป์ครูช่างทายาทของเรานะคะทำงานร่วมกันเพื่อพัฒนาสิ่งใหม่ๆ เขาอาจจะมีกลิ่นอายความเป็นไทยหรือสิ่งที่เขาทำอยู่ แต่เขาจะมีรูปมุมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์แบบรูปแบบใหม่ๆ หรือเทคนิคใหม่ๆ หรือการที่เราสามารถเอาของที่เป็น waste เอามาทำให้มีมูลค่าได้ เพราะฉะนั้นโครงการเหล่านี้ สสทกำลังจะเริ่มโครงการที่เรียกว่าเป็น sacit Sparkling ที่เรากำลังจะสะท้อนมุมมองต่างๆ ให้งานหัตถกรรมไทยของเราอยู่อย่างยั่งยืนได้นะคะค่ะ Smart Craft Combination เนี่ยมันเกิดจากการที่เรามองว่างานหัตถกรรมไทยเนี่ยผู้ที่ทำงานหัตถกรรมไทยอาจจะไม่ได้มีมุมมองอื่นๆ ในเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือการหยิบ องค์ความรู้ต่างๆ ที่มันซ่อนเร้นอยู่ใน แต่ละจังหวัดแต่ละชุมชนเนี่ยออกมาเพราะฉะนั้นการทำงาน combination เนี่ยคือการผสมผสานงานกับนักออกแบบที่จะเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมา โดยที่เราคิดว่างานที่เกี่ยวกับ GI ที่เป็น สิ่งที่มันเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละชุมชนเนี่ยดึงสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา เพราะว่าจริงๆ ณ ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการ ท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านก็ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ว่าภูมิปัญญาหรือลิขสิทธิ์ทางปัญญาของคนที่ทำงานเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก สิ่งหนึ่งที่เขาทำแล้วเขาควรจะต้องทำต่อคือจดลิขสิทธิ์ทางปัญญา เพื่อไม่ให้ใครเอางานสิ่งเหล่านี้ไปจากผืนแผ่นดินไทยได้ โครงการนี้เราต้องการยกระดับ เราต้องการเพิ่มมูลค่า เราต้องการสร้าง ความเป็นไทยให้คนที่อยู่ในชุมชนเหล่านั้นเข้าหวงแหน บรรพบุรุษความคิดของบรรพบุรุษปัญญาของบรรพบุรุษที่ได้ทำเอาไว้ แล้วเขาก็มีความ ประทับใจ แล้วอยากจะส่งต่อมูลค่าเหล่านี้ให้กับทั้งคนไทยและต่างประเทศได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นค่ะเราจะเอาไปออกที่งาน Bangkok Craft ในช่วงวันที่ 24-28 สิงหาคมนะคะ ที่ศูนย์สิริกิติ์เป็นงานที่สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยต้องการที่จะนำเสนองานที่เราทำทั้งหมดขององค์กร reflect ให้เห็นว่า องค์กรเราต้องการที่จะทำให้พัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ และมุมมองต่างๆ ของคนทำงานหัตถกรรม ได้เปิดโลกทัศน์ในการทำงานที่ไม่เหมือนใคร ไม่ทับซ้อนกับคนอื่น และสามารถที่อยู่ขายได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ go inter ได้ในที่จับต้องได้จริงๆอะค่ะ ตามได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook จะเป็น YouTube หรืออื่นๆนะคะ ลองเข้าไปดูที่ Facebook เป็นหลักก่อนเลยค่ะ นะคะ หรือจะเป็นเว็บไซต์ของเราก็ได้นะคะค่ะ